สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อ้ำก็มาอยู่ที่เซียร์รังสิตนะคะ ก็มาเดินซื้อของนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะมีการแข่งขันตะกร้อนะคะ สำหรับรุ่นอาวุโสนะคะ อ้ำก็ แวะมานะคะ ถ่ายให้เพื่อนๆนะคะ มาดูชมนะคะ อันนี้นะคะเป็นการแข่งตะกร้อนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ว่างๆก็ลองแวะมาดูชมนะคะ มาเที่ยวชมด้วยนะคะ แล้วก็มาดูแข่งตะกร้อกันด้วยนะคะ นะคะก็มีการแข่งตะกร้อท่านใดที่ชอบนะคะ กีฬานะคะ ตะกร้อนะคะ ก็ลองมานะคะ ลองมาดูชมนะ นะคะ ตอนนี้ก็มีแข่งอยู่2สนามนะคะ เนี่ยค่ะก็มีเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะสำหรับ ท่านใดนะคะที่มีอายุนิดนึงนะคะ ก็มาดูชมนะ เผื่อชอบนะคะ ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะนำมาฝากนะคะ พอดีว่ามีการแข่งตะกร้อนะคะสำหรับ อายุอาวุโสนะคะ ก็ นำมาฝากทุกท่านนะคะ ก่อนที่จะ จบคลิปนะคะ อ้ำก็ขอให้นะคะ ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะคะ ก็ขอสุขภาพแข็งแรงด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะ ก็ลุ้นก็เชียร์กันใหญ่เลยนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าคลิป หน้านะคะอ้ำจะพามาดูชมอะไรนะคะส่วนคลิปนี้นะคะอ้ำก็ อยากบอกทุกๆท่านว่ารักๆทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ รักๆนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ